อยู่กับเกม Azur Lane นะครับ เสียงดังไปปะ น่าจะดังนะ เดี๋ยวผมเบาเสียงนิดนึงก่อน แป๊บหนึ่งนะ โอเค วันนี้นะครับก็มีกิจกรรม collab นะครับกับ ไอดอล นะครับ ซึ่งเนี่ยในโอกาสนี้เราก็อย่าพลาดโอกาสนี้แล้วไปเตรียมคิ้วให้พร้อมแล้วสว่าน แต่เงินผมแม่งโคตรน้อยเลย <laughs> เงินผมแม่งโคตรน้อย ที่จริงว่าผมผมเนี่ยว่าจะลงคลิปอีกเกมหนึ่งแต่ผมเผลอลบคลิปหรืออะไรบางอย่างเนี่ยแหละ ผมลบคลิปในโทรศัพท์ที่ผมอัด และในคอมผมก็หายอีก <laughs> เหลือแค่เสียง แม่งโคตรน่าเสียดายอ่ะ แต่ผมก็ต้องทำใจครับ แล้วก็เรามีเกมอื่นให้อัดเราก็ต้องทำครับ เพราะว่าเราสัญญาว่าเราจะดีที่สุดครับ อัดใช่ไหมอัดอยู่นะ โอเค ยังสงสัยเรากลัวไม่อัดอย่างเดียวแหละ <laughs> นั่นแหละแค่นี้แหละ โอเค ซึ่งในวันนี้นะครับพูดเลยว่าเรามีกิจกรรมที่จะให้คุณ <laughs> ได้เพลิดเพลิน ไม่ต้องฟาร์มอีกแล้ว นี่นะครับก็จะเป็นตัวละครไอดอลหนึ่งในนั้น ใช่นะครับ ก็วันนี้แป๊บนึงนะเล่นคืออย่าสงสัยนะทำไมผมเล่นในคอม เพราะว่าในพื้นที่โทรศัพท์ผมในตอนเนี้ยคือมันเริ่มจะแบบเพิ่มพูนขึ้นมาแล้วนะแบบอะไรนะแบบโอ้ยนายน่ะพื้นที่นายเริ่มเริ่มน้อยแล้วนะ <laughs> ไปเล่นในคอมซะ ไม่นะทำไมนายถึงไล่ดูนี่สิครับคุณดูแมปนี่สิ นี่คุณดูตรงนี้ นี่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 คุณดู นี่คุณจะเห็นว่าอืม collab มันมีครั้งหนึ่งต้องเอาให้คุ้มนะ คือถ้าคุณพลาดเนี่ยคือมันไม่ได้ทำตลอดไง เออ ถ้าพลาดคือแบบอาจจะเฮ้ย ชิบหายแล้ว เหมือนโฮโลไลท์อ่ะ เออ ยังจำแบบไมน์คราฟได้อยู่เลย <laughs> เออ ถ้าคุณพลาดแบบ เฮ้ย เชี่ย เฮ้ย ตูไม่น่าพลาดเลย อย่างเงี้ย คือคุณอย่าแบบให้โอกาสพลาด แล้วแบบเอาคิวของคุณยัดไปให้เต็มที่ แล้วก็เอาตัวออกมา <laughs> พูด พูดซะเสียเลย วันนี้นะครับผมคงจะสุ่มได้แค่ประมาณสักสองครั้งรอบใหญ่ๆเลย เพราะว่าผมมีแค่สามหมื่นเออตอนแรกแม่งมีเยอะกว่านี้ แต่ผมเอาไปอัพอะไรเยอะหมดแล้ว ให้ตายเถอะ โอเคนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยตัวไอดอลนะครับ ก็ได้มีเข้าประมาณเจ็ดตัวนะครับ ก็อันนี้ตัวอีกหกตัวและอีกตัวหนึ่งก็ต้องไปทำเล่นแบบฟาร์มเอานะครับ เออ เดี๋ยวผมพาไปดูแบบฟาร์มก่อน แบบฟาร์มแล้วก็ skin แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมพาไปดูแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวรอก่อนท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพึ่ง เฮ้ย ดู skin นี่สิ เฮ้ย แป๊บหนึ่ง เครื่องเครื่องมันไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ ว้าว นี่ถ้าคุณแบบพลาดคุณคุณจะจบเลยนะ คือ โอกาสไม่ได้มีหลายครั้งนะ มีครั้งหนึ่งคุณต้องรีบคว้าไว้ และไปให้สุด นี่นะครับ ก็อะไรต่างๆนะครับ แบบ อืม very good man very good man very good โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาไปสุ่ม แต่ผมต้องพาไปดู อีเวนต์นั่น อีเวนต์ต่างๆ ว่ามีอะไรเข้ามาใหม่ไหม เออ แล้วคุณไม่ไม่ไม่นี่มันด่านซ้ำ นี่ฉันยังไม่เล่น เดี๋ยวผมเข้าไปฟาร์มเพิ่มนะครับ ด่านนี้เดี๋ยวไม่ต้องกลัว เพราะว่ายังไงผมก็ต้องฟาร์ม เพราะว่าผมมีน้ำมันอยู่ แปดพัน เพชรอีกหนึ่งร้อย อย่า อย่าสนใจว่าทำไมหายไปสองร้อย เอาไปซื้อคลังเพิ่ม แล้วก็จะมี อีเวนต์ อีเวนต์อีกอันนึงให้เล่นนะครับ ก็จะเป็นแบบ เอ้ย คุณจะต้องเอาของให้กับไอเอคนที่มา สนใจไอดอลนะครับ ของที่ระลึก โยนเข้าไป very good man แป๊บนึงก็อาจจะเงียบหน่อย มันก็จะมีให้เล่นนะครับ ผมเล่นไปแล้ว นี่เดี๋ยวผมพาไปดู แต่ผมเล่นไม่เป็นนะ เอ้ย เฮ้ย เอ้ย โคตรแหลกเลย แล้วคุณก็แพ้ ดึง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  เล่นไงวะเนี่ย <laughs> แม่งคือ ใจแม่งเล่นไม่เป็นนึกไงวะ <laughs> เราไม่ค่อยรู้ว่ามันเล่นยังไงแบบ อ๋อจะหยิบยื่นยื่นของให้ เฮ้ย นายต้องรับสิ่งนี้ไว้นะ แล้วนายน่ะ จะต้องเอาไปให้กับลูกค้า <laughs> ผมว่าผมใช่ โอเค ไป เอาจริงนะ คือก็อยากคว้าไว้ให้หมด เพราะว่าแต่ต้อง ผมต้องฟาร์มตังค์เพิ่มนะ ผมเข้าใจ ใช่ ผมเข้าใจมากเลย เดี๋ยวรอสุ่มกาชาครับ โอเคครับ ตอนแรกก็เกลือเลย เพราะว่าเป็นสีฟ้ายังไงล่ะครับ อาจจะเงียบหน่อยนะ คือ ดูสิ โอ้ย ลำซ้ำอ่ะ
ロンドン級従順いち号艦
ผมว่าแบบมันเกลือนะ ดูนี่สิ
ユニオンの
เดี๋ยว เครื่องผมอาจจะช้าหน่อย เอ้ย ได้ลำ ลำใหม่มา โอ้โห ภาพไม่ปรากฏด้วย ได้มาแล้วครับ นะครับ ลำหนึ่งนะครับ <laughs> นะครับ โอเคครับ เราก็รอนะครับ โอเค ดูนี่สิครับ
君はこの艦隊の指揮官？なんか頼りになりそうじゃん。
โอ้ very good man
オーケーオーケー。わた
โอ้ ดีจริงๆเลย เอาละครับ จังหวะนี้ เรายังเกลืออยู่เลย
ロンドン級の末っ子シロップ車。
แป๊บนึงนะผมอาจจะเงียบๆหน่อยแป๊บนึง เครื่องมัน เครื่องมันดูกระตุกกระตุกหน่อยหน่อย นิดๆหน่อยหน่อย
はじめまし。
โอ้โห very good man เครื่อง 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 อย่าเพิ่งเครื่อง เย้ เข้าได้ตัวใหม่ โอ้โห สุดยอดเลยครับ ได้สองตัวนะครับ Very good man โอเค เหลืออีก สิบครั้ง ซึ่งผมอาจจะพูดแบบอะไรนะพี่ ทำไมพี่ ทำไมพูดติดๆขัดๆจังเลยอ่ะ ก็ผมอาย <laughs> ผมเข้าใจดีแป๊บนึง ให้ผมค่อยๆเปิดก่อน เพราะว่าในคอมมัน ผมก็เห็นว่ามันแหลกนะ แต่ผมก็ต้องฝืนเล่นไปก่อนแป๊บนึง ดูดิ กล่องปัญญาแบบแม่งคือ slow motion มากเลยอ่ะ คือแบบพอจะได้แต่ละทีเนี่ย ผมว่าผมต้องไปขายเรือในคลังทิ้งอีกสักหน่อย เพราะว่าผมว่าไม่น่าจะพอ
栄光。
ดูจากลักษณะแล้ว โอเค มัน มันแบบว่าอื้อหือ
へへへ。
คลังเต็ม ได้อีกลำหนึ่งแต่มันซ้ำนี่หว่า เดี๋ยวนะ ให้ลำซ้ำผมเหรอ บังอาจ
ユニオンの最初の特型空母。
เห็นไหมคุณก็ต้องแบบ โอ้โห แบบเครื่องกระตุกมากเลย แม่งไปเล่นในโทรศัพท์ยังดีกว่าเยอะเลย พูดเลย <laughs> เดี๋ยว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 แม่ง โอ้ย ไม่ใช่นี้ กดผิด เดี๋ยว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  ใจเย็นๆ แป๊บหนึ่ง คลิปนี้ไม่แน่ใจนะว่าจะ จะตัดต่อไหม ผมว่าถ้าว่างผมก็ต้องตัดอ่ะ มันอาจจะดูยาวๆหน่อยแล้ว พี่พี่ทำไมพี่มันดูยาวจังเลยอ่ะ เดี๋ยวผมทำให้มันสั้นก็ได้ครับ สั้นแบบให้คุณรู้สึกเลย รู้สึก รู้สึก พูดผิด พูดผิด คือเราต้องเข้าใจด้วยว่าเรือเนี่ยมัน มัน มันก็ต้องมีเพิ่มมาใหม่นะ เออ มันก็ต้องแบบคลังที่เพิ่มขึ้น มีเพชรที่ต้องเอามาจับจ่ายใช้สอย แล้วก็มีเงินในการที่จะเอามาสุ่มกาชา หรือไม่ก็อัพตัวอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เหลืออีกห้าครั้ง เอาจริงๆนะ ไม่รู้ว่าห้าครั้งเนี้ยจะได้อีกตัวหนึ่งไหม แต่ผมขอเดาว่าน่าจะได้ น่าจะนะ น่าจะ แต่ผมว่าผมว่ามันเริ่มหมดหวัง
はじめまして。
เริ่มหมดหวัง
ロンドン級従順。
เนี่ยหมดหวังละเริ่มหมดหวัง หมดหวังในใจของมัน
栄光をカードに。
ในใจตัวนี้แหละ <laughs> โอเค ผมว่าไม่ โอเคจริง ผมว่าใช่ละ มัน มันให้มาแค่
君はこの艦隊の指揮官？
เขาให้มาแบบ เอ้ย คุณเอาไปสองตัวก่อนนะ คุณสุ่มสองครั้ง คุณได้สองตัว โอ้โห อะไรจะดีปานนั้น โอ้ สุดยอดเลย โอเค เดี๋ยวผมค่อยไปย่อยเรือทิ้งนะครับ ก็ อืม ผมค่อยไปจัดการแล้วกัน โอเคครับ เป็นไงบ้างครับ กับสำหรับคลิปนี้ อืม โทษทีครับ <laughs> การสุ่มกาชาของเราก็ได้จบลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ และถ้าใครอยากเป็นกำลังใจก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ อะไรต่างๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมมาสุ่มให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า เอออย่าพลาดนะ ตัวนี้มันไม่ได้มีตลอด อ่า เราก็แบบควรจะสุ่มเก็บไว้เหมือนเป็นที่ระลึก โอเคครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ผมขอลาแต่เพียงเท่านี้ละ